สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้เสนอหัวข้อเรื่องทุกประการ
ปฐมกาลบทที่ 24 การแต่งงานของอิสอัคและเรเบคา ฝ่ายอับราฮัมก็ชราแล้ว มีอายุมากทีเดียว และพระยาเวห์ทรงอวยพรอับราฮัมทุกประการ
ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราด้วยกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับในฐานะที่คุณ ถ้าคุณมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันสักพักแล้วคุณลองเดาสิครับว่าวันนี้ ผมจะสื่ออะไรกับคุณ ผมว่าต้องมีคนเดาถูกเยอะมากนะครับใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณดูรูปนะครับคุณจะรู้เลยนะว่าเหมือนกับทุกประการเลยนะ ใช่ไหมครับนี่หน้าผมเองนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน AI ทำให้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ทราบว่า AI เขารู้ล่วงรู้ไป หรือว่ายังไงนะครับว่าเดี๋ยวหน้าจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาคงจะเห็นรอยย่นที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ ชมเนี่ยมองไม่เห็นนะครับมันอาจจะซ่อนอยู่ แล้วก็เขาเห็นแล้วเขาสามารถที่จะร่างออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ วันนี้พระคัมภีร์ก็พูด เรื่องคล้ายๆแบบนี้ครับผมอยากให้เราดูพระคัมภีร์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าให้คุณเดาเนี่ยคุณลองตอนนี้รีบเขียนมาเลยนะอย่าเพิ่งฟังต่อนะคุณจะเดาว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับ หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ลองตอบดูซิแล้วดูว่าตัวเองเดาถูกไหมนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าอับราฮัมก็ชราแล้วนะครับมีอายุมากทีเดียว และพระยาเวห์ทรงอวยพรอับราฮัมทุกประการ ครับเขียนคำตอบเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการจับฉลากชิงโชค พูดเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณเห็นอะไรสิ่งนี้นะครับคำว่าทุกประการนะครับ มันไม่ใช่เหมือนทุกประการนะแต่ว่าเป็น พระเจ้าอวยพรอับราฮัมทุกประการ วันนี้ถ้าพระวจนะพระเจ้า แทงใจคุณคุณก็ รับสิ่งนั้นไปเลยนะครับแต่ถ้าคุณยังคิดไม่ออกนะครับ ผมอยากจะให้เห็นคำว่าชรามากแล้วนะครับ ชรามากแล้ว แล้วคุณเห็นอะไรครับ อายุมากทีเดียวนะครับชราแล้วอายุมากทีเดียวนะครับ และพระเจ้าอวยพรทุกประการ เราต้องเป็นแบบนั้นไหมครับเราต้องรอ วันชรา มากแล้ว หรือว่าต้องมีอายุมากแล้วเราถึงจะ เห็นทุกประการ คุณดูดีๆนะพระคัมภีร์ไม่ได้บอกนะว่าต้องรอให้ชราก่อนนะ พระคัมภีร์บอกว่าก็ชราแล้วนะครับ มีอายุมากทีเดียว และพระยาเวห์ทรงอวยพรอับราฮัมทุกประการนะ นั่นหมายความว่าตอนไม่ชราเป็นไงครับ ได้บางประการใช่ไหมครับ ยังไม่ครบใช่ไหม หรือว่าต้องรออายุมากถึงจะได้ครบ หรือว่าในขณะที่คุณอยู่เวลาเนี้ยของคุณนะครับ แล้วคุณก็เห็นบางประการ เห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ หรือว่าต้องรอให้ไปถึงตอนนั้นก่อน ตอนที่ชรามากแล้ว แล้วถึงจะหันกลับมาแล้วเห็นทุกประการ บางทีวันนี้คุณอาจจะได้รับเกือบครบทุกประการแล้วก็ได้นะครับ พระเจ้ากำลังอวยพรคุณอยู่ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันน้อย มันไม่ทันเวลา มันดูเหมือนว่ายังไม่ครบที่ขอ แล้วเมื่อคุณไปถึงวันนั้นแล้วมองย้อนกลับมา บางทีคุณอาจจะไม่ได้ enjoy กับมันนะครับ วันนี้อยากให้เราเห็นสิ่งที่พระเจ้าให้เราทีละประการนะครับ ถ้ายังไม่ครบที่เราขอไว้หมื่นแสนก็อย่างน้อยมันก็ขึ้นหลักร้อยหลักพันนะครับ บางคนอาจจะได้เป็นหลักเกือบหมื่นแล้วก็ได้ ซึ่งพระเจ้ากำลังอวยพรเราอยู่ ให้เรามองเห็นสิ่งนั้น ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ ชรามากแล้ว แล้วค่อยมา enjoy กับพระพรพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรานะครับ ในวันนี้ก็อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสคิดทบทวนและมองย้อนกลับไปกันดีไหมครับ เราอาจจะยังไม่แก่มาก ส่วนใหญ่ผู้ฟังคงยังไม่แก่มากนะครับ แล้วก็ยังมีเวลาที่จะเห็นพระพรของพระองค์ที่จะมาถึงคุณทุกประการด้วยกัน ให้เราอธิษฐานครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ สำแดงเปิดตาเรา พระองค์เจ้าข้าอย่าให้ตาเราฝ้า เพราะยิ่งแก่ตาเราคงยิ่งฝ้าและเราคงจะมองไม่เห็นได้ชัดเจน แต่ขอพระองค์ให้เราตอนนี้ที่ตาเรายังใสอยู่ที่เราจะสามารถเห็นพระพรของพระองค์ได้ แม้จะยังไม่ครบถ้วน แต่เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรที่จะมาถึงเราครบทุกประการ และเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน เราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ